<laughs> หน่อไม้ที่เราเก็บจะเห็ดหมกปรึบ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 อันนี้ก็คือ
นี่เด้
ข้าวเบื่อเกียมจะเห็ดมกมกมก
ไปกลางให้ขายเลย
เล็กสายกะเกียมที่จะตำเออ
ที่ปากกาแลม
อยู่ไหนอยู่ไหนมองมันนิดไม่พวกเมียนหันนี่
อืม
แห่แห่แห่เออ
ไปสู้ของไปสู้บ่มีปัญญาซื้อดอกแพง
เออหันแดะหันแดะ สบายดีสบายดีดิตาสาวลาวใต้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องฮานำเด้อมื้อนี้ดิตาสิมาเฮ็ดกับข้าวกินแลงก็คือ พอห้าวหันอยากกินมุกหน่อไม้ลิตากับรองกับเกี่ยวสิพากันไป เก็บเอายอด เอ้ยบ่แม่นเก็บเอาใบบักอื้อมาห่อมุกปกติเดี๋ยวจะใส่ใบตองแต่ว่าเอ่อช่วงนี้ลิตามีเอ่อใบผักอื้อหลายก็เลยว่าสิไปเก็บใบผักอื้อมาเฮ็ดโมห่อมุกเอามันจะง่ายได้เบิ่งน้องที่จะเก็บไปเก็บ ใบอื้อนำกันเนาะอะไรติดไม้กะสีเสียงบนบนแน่จักหน่อยเพราะว่า ไม้และลิตาเบิดก็เลย แบบนี้เลยจ้า <laughs> เออ เอาไว้ใหญ่ๆใหญ่ๆปาดเอาหลายๆเด้อเด้อน้องก็สิมีคนไปบูปลาปาดเอาใบบักอื้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแน่เจ้าแน่เอื้อยแน่เสียมันออกซะนี่ จะเก็บสำบายแล้วบอกพริกเฮาฝนตกเสาใหม่ๆนี่กินวันแหลกวันฝนเนี่ยนี่พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าถ้าดูโหดหั้นนะพี่ตากะสิเก็บไว้ซะสิใส่บักพริกด้วยมาเก็บบักพริกข้างเมืองนี่กันเนาะว่าเราเก็บตัวแก่ๆเพิ่มเพิ่มมาสันจ้าเบื้องนี้ก็คือบักพริกแบบแก่หลายแล้วก็ตัวเฮิบกันหลายพี่ตาสิเก็บเห็นหมดเลยสิใส่มุกละหน่วยมุกละหน่วยเนาะหน่อไม้เอาก็หลายเติบอยู่เด้วันนี้เขาจะมาเฮ็ดฮอมุกหน่อไม้กับน้องๆหลายคน มีน้องเอิร์ธน้อง น้องน้อย และก็ลิตาสามคนเนาะฮ่าสามคนก็คือจะว่าหลายหลายกว่าหนึ่งเสียงรถก็โอ้ยพ่อพี่น้องเอ้ยต้องแปลงหน่อยแล้วรถไล่กันหน่อยรถใหญ่มามามาไม่เบื่อผิดก็ได้ โอ้กลุ่มกองอีกนะคะ เขาบอกเขาว่าผิด ใช่นะจะไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยตาดู เขาก็ไหลมาได้เรียบร้อยเขาจะเกลียมเอาไปมาเฮ็ดห่อหมกเลยไปจ้าเดินจ้า ย่างย่างว่าสั่นอ้าวหูไปด้วย เอา ตีดึงโอ้ยมาหกเสือเกินท่านพื้นท่านไผ่นี่เนาะ ตำได้แล้ววะเนาะ ย่องได้แล้ววะนี่โอ้ยัง
ตามแล้วเว้ย
ข่อยอยากกินมุกลมใหม่เด้อสแตล สบายดี
บ่ให้เบิ่งเด้อเพราะว่าบ่งาม
สบายดีสแตล สบายดีแต้วแนว
สบายดีอยู่
แต้วแนวเฮาไปอยู่ไปอยู่เมืองไทยเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อไปเป็นเด็กไทย
อุดมสมบูรณ์คัก
อะไรอยู่ตรงคอขี้เกียจเหรอ
อุดมสมบูรณ์คักเนาะ
ขี้เกียจ
นั่งกินนอนกิน
โอ้ตัวสวยจังเลยแต๋วเฮ้ยพี่น้องดูน้องแต๋วเราสีสวยไหมสวยไหม โอ้ยสวยจังเลย
เลย
นับแต่ รีวิวการแต่งตัว
กูเอาไทยบ่ จะได้เสือปุ้ยเลย
ใช้ไม่เสียปุ๋ย
อัตตาเมียน้องเฮายามันเป็นขอตา
ไอ้กอง อืม กูอยากอยู่นะ
โอ๊ยให้กระต่างกันใช่ไหม
เสียงกูเลย
ไอ้แต้วมันตีของแขกของแขก เรื่องเขาบังจะไว้เอง
อืม ไปเปิดแล้วใหญ่ภาพแล้วเนาะ อันหนึ่ง สอง
อีนั่งหน่อย
เอื้อเอื้อ มันจะแบบว่า จะไปต่อวัด
ที่เราจะเอาน้ำยานางเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ อือหืออือหือเรียกว่าต้องสอสิเบิดนี่ ละเอียดมาก มาถอกเลยจ้า อืม บอกผู้เดียว
เอาว่าผิดอ่ะ
ปลาหมูใส่น้ำก็คือแบบว่าสิกว่าเอ่อน้ำมัน มันใส่น้ำมันก็สิเนาะสิ
ไม่ได้ง่ายหรอก
นี่ตาจะเฮ็ดสองส่วนของพอหันจะเฮ็ดแบบบุกละไม้แบบสดๆให้พอเลย แต่ว่าลิตาแบบอยากใส่หมูลิตาก็เลยขัวหมูสักหน่อย ใส่ผงนัวกันก่อนเลยพ่อแม่พี่น้อง แม่บุญดำ อืมของลิตาใส่หน่อยนึง อืม ของพอแล้วเรียบร้อยมาตอนที่ของลิตากันเลยของลิตานี่จะใส่อ่า ใส่อ่าใส่ตอนน้ำมันแล้วก็ใส่เฮ็ดน้อยหนึ่งเด้อ อืม พ่อเลยจะว่าจางได้เลย ใส่น้ำปลาให้พ่อได้กัน ตาอ้ายไก่อ้ายจะมาดอก
อุ้ยจ้ามันขอของเด้อ ไก่ ไว้
ก็ ใส่อ่ะสักไม้สักไม้อยู่ไหนเนี่ย
เด็ก
เอาเอาเอาพริกใส่ในเด้อพริกกับพริกใส่ในเด้อแต่ละหน่อยค่ะใส่วัดก่อนก็แล้วแต่แต่แต่สิเห็น ของลูกห่อกับไม้แน่
ได้คงดุ
อะไรของลูก
ห่อตัวนั้นเลย
ของอีพ่อนี่ห่ออะไรกะ เขาจะเอายังไม้ใส่เลย
เออห่อไปโดดแล้วก็เป็นห่วง
พ่อแม่พี่น้องเขาจะมาเดินพอกันเลยเด้อ
อ่าให้เนี่ยเหลือไว้หนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะโจขอเรียกกัน มีสองรสชาติของพ่อนี่ แบบอืม ทำอะไรนั่นจะเครื่องหมายทำไมของลุงพี่บ้าวะ
บอแบบว่ามันสิออกนี่นะมันสิออกแบบมันสิบ่แหน
ไปยกยกยกไปใส่หม้อยกไปรถพอตาเนี่ยแหละ
เออกูเก็บมาหมดไดุ้ร้าย
เอาก ย
แหละ เก็บมาหมดได้ร้าย
เอาเอาของเขาจะก่อนของเขามันมีซีน เบือกนั่น
อากู
จื้อวะ
จื้อ
เดี๋ยวพอจื้อจะก็ยกไปพี่ตี้ยกพี่ตี้ โอ้
สู้กังวลในน้อยหนึ่ง เนี่ยเห็นไหม
ปลื้มเอาอาศัยเลยจ้าเห็นแต่คนดี
นี่ก็สมัยหอเดมา
คิเลมากได้เบิ่งชมหนาคนหอเออคิเลมากคือจะโค้งอีดี
ของลุงฟาง
เอางุ้มสำเร็จ
หาตัวนี้
เออเรียบร้อยถ้าแต่มันสุกเนาะพี่น้องเนาะมันก็หกแน่เด้กิ้งไผ่เนาะเออเกียมกินข้าวปูดบ่สาดหานะ ปูดแล้วก็เอาเข้าไป อุ้ยเนาะ ลูกแก้วตัวเดียวเนี่ย ตัวนี้ก็คือมุกหน่อไม้ของ Littar มุกใส่หมูเนาะพ่อแม่พี่น้องในเบิ่ง ปรึบ เดี๋ยวมาเบิ่งปรึบ
มาเอง
ตัวนี้คือของพอ Littar เนาะมุกหน่อไม้แบบสดๆร่วนๆจ้า อบไก่นะจ้านี่ก็คือ น้ำพริก กะปิ หน่อไม้ต้มกินกับเจียวกะปิ นี่ก็สำหรับกับข้าวสวงแรกของเราเนาะพ่อแม่พี่น้องอือหืออือหือ
บ้างบ้างอีก
อืม เงียงแก้ว <laughs> เอิดป้ากินข้าว
มีแม่นี่ดุ
<laughs> เอิดป้ากินข้าว
ป้า ป้า
ใส่ลูกออสเดย์อยู่ใส่ ไปเอิ้น
เพิ่งหัว
อยู่ใส่
เพิ่งหัว
ยืนขั้ว
เออบ้างลูก
<laughs> เขียวไป
อย่างความเสีย หน่อไม้
เรื่องกินผักนั่นเลยพ่อแม่พี่น้อง
ข่าวก็ ข่าวเขาเลย ข่าวก็แล้ว
กินไปก่อนประจัก
ข่าวอะไรทั้งที ให้เขาเนี่ย
โนดกด โอ้ย
มันเออข้างหลังกัน
กินข้าวมาให้น้อง ที่เบิ้งมุกห่อเลยเนาะ เป็นไงบ้าง อืมอร่อย หวานตัว
หอมจากหอม
หน่อไม้อืมเป็นหน่อ อือหือ อร่อย มันดินไม้เดียบกินกับคนกรอบ แซ่บ
นะ
อืม อืม มาสมบ้องไหมพี่น้องกินกับฝนตก อืมเป็นห้องคงกินได้เนาะคือมือคงกินได้แต่ได้ได้เลยพี่น้องมือบ่มีแกจะจับยังบ่มีเนาะ ฮัลโหล สบายดี เอ่อเมื่อคืนในลิตาเลยอัดคลิปหรือว่าเฮ็ดคลิปเฮ็ดกับเขาวไป แต่ว่าตอนที่ว่าสิสิปิดจบน่ะ แบตลิตาเบิดแล้วก็ไฟก็เลยลาลิตาก็เลยบ่ได้ปิดจบประหันจ้าลิตาก็เลยสิมาปิดคลิปช่วงเช้าเอาเนาะ และสำหรับคลิปเฮ็ดกับข้าวเป็นจะได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาเด้อแล้วที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามให้ลิตาแน่ เสียงรถแล่นกายลิตาบ่ได้ติดไมค์ เข้าไปกดติดตามให้ลิตาแน่ที่แอป TikTok ด่านนมนี้เดี๋ยวลิตาจะกดเอาให้ อย่าลืมกดให้ลิตาเด้อฝากดันสองให้ลิตานำโอเคลิตาจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อขอบใจที่ติดตามนะครับโซคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย